อ่าทุกคนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
คนเราอยู่ที่ไหนกัน ไม่ไปไหนแล้ว
สมัยอยู่นี่
โอเคอะ
อ่า
เอาอย่าพึ่งเดี๋ยวตกน้ำเราอยู่ที่ไหน
สะพานธรรมชาติดอนโพนี่เป็นสะพานไว้สำหรับแบบเชิงท่องเที่ยวอนุรักษ์หนองหานนะ ตรงนี้เราอยู่กันที่อะไรอะท่าแร่
อ๋อ หนองหานอ่าท่าแร่อยู่ที่ท่าแร่
นะท่าแร่สกลนคร
เป็นจุดชมวิว เชื่อมโยงระหว่างจุดชมวิวหนองหานกับดอนโพ
อ่า สรุปนี่ตอนนี้เราอยู่ดอนโพหรือหนองหาน
หนองหานไหม
หนองหาน
ไปไปค่ะให้เด็กๆนำนี่เราเป็นเรามีเด็กๆเราไม่รู้ว่ามันไกลแค่ไหน
อ๋อ สะพานยาว สะพานยาวหนึ่งกิโล
เอาพ่อนำอีกพ่อนำอีก
สะพานยาวหนึ่งกิโลลองดูสิว่าเราจะพาเด็กๆเดินได้สักเท่าไหร่ไป
แล้วก็
สาม
ไหนไกด์เด็กอยู่ไหนว่าไงบ้างตอนนี้เรา
แนะนำตัวหน่อยค่ะไกด์เด็ก
อ่าแนะนำตัวทีละคน
อ่ะเอาไม้ให้เด็กอะค่ะ
อ่า
ชื่ออะไรบ้างคะเด็ก
อ่าชื่อ
ขวัญข้าว
อายุเท่าไหร่
เจ็ด
อ่าอันนี้นี่อ่า
ๆอ่ะ ไกด์เด็กอีกคนนึงค่ะ
ชื่อ
เลี้ยงข้าว
อายุ
สิบ
สิบอ่าและนี่ล่ะ
อ๋อแล้วพี่
พิมพ์
อายุอายุ
ไม่ใช่
สี่
สี่ขวบไป
สี่ขวบ อ่าไปลูกเด็กๆไป
มานำทางมาหน่อยค่ะว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง
โอ๊ยนาโบนาโบเจอหมวกเซนตาคลอสด้วย
อ้าว
มาไงล่ะน่ะ
แย่แล้ว
ซานต้ามาแถวนี้เหรอเนี่ย
ไม่เอาบัวหล่นลงไป
อ่าซานต้าจะลมแรงไง
อ่า
ที่ทำไมบัวอยู่ในน้ำ
มีวัวอยู่ในน้ำด้วยเหรอ
โอ๊ยมีถังขย
อันรีบรีบเดิน
เมื่อวานเราก็ไปลองทำย้อมย้อมครามกัน
มี หมวกของ ของซานตาคลอสหล่นเหรอ
ใช่งั้นอย่าให้หมวกยูนิคอร์นหล่นนะลูก
เพราะว่าอะไรอ่ะ แล้วทำไมทำไมทำไมมันต้องหล่นอ่ะ
ซานต้าจะมาแจกของขวัญเด็กแถวนี้แล้วเผื่อทำร่วงไงคะ
แล้วจะจะเข้ารู้ไหมอ่ะ
น่าจะอาจจะไม่รู้หรอกถ้ารู้คงเก็บไปละ
แล้วจะจะเข้าไปไหนแล้วเนี่ย
เขา
มันน้ำมันอาจจะลึกก็ได้นะลูกเขาอาจจะไม่คงมาเก็บหรือเปล่า
เออ
ฮะ
มีอะไร
ยักษ์
ยักษ์
ไหน
ไหนยักษ์
นั่น
ไหน
พ่อ
วัดหรือเปล่า
เออวัด
วงขอนข้าว
แต่ดูเห็นยักษ์ด้วยนะ
ยักษ์เลยเหรอต้องไปดูแล้วล่ะ
เห็นด้วยเหรอขนาดนะโบสายตายาวยังไม่เห็นเลยลูกเอาไม่ใช่
อ่าไม่ใช่แล้ว
แต่ว่าสายตายาวเด็กก็ไม่เห็น
เหรอ โอ้พิมพ์สายตายาวเหรอลูก
เพราะว่ามันตัวเล็กกว่า
รอค่ะ
หนูสายตาดีแต่ตัวเล็ก
ไม่ตรง
ใช่
มันไกลมาก
นี่คือเด็กๆกำลังพักกันอยู่
ตอนนั้นเนี่ยตรงนั้นที่ใหญ่ๆเนี่ยจมแน่นอน
เหนื่อยไหมพ่อ
ตรงนี้น่าจะไม่จมแต่ตรงนั้น
เฮ้ยสู้แต่ดูท่าทางแล้วจะไปไม่ถึงมั้งเนี่ย
แต่ดู รู้ไหมว่าตรงนี้น่าจะจม
เนี่ยแต่จริงๆอยากไปให้ถึงตรงนั้นน่ะให้มันเห็นแบบจะได้ถ่ายช่วงที่
โอเค
มันเป็นน้ำเยอะๆตรงนั้นไง
อ๋อเออแต่ตรงนั้นจะเห็นน้ำนะ ตรงนี้ไม่เจอน้ำ
ใช่ตรงนั้นอาจจะตรงนั้นอาจจะสวย
ไหวไหมอาเด็ก
เออ ไหวไหมทุกคนไหวไหม
ไป
อ่า
เก่งมาก แล้วขากลับล่ะ
ขากลับ ก็แบกกันคนละคนแล้วกัน
<laughs>
เด็กคอ
ไม่โยนไม่โยน
เอาปาเราต้องรีบไปต่อเพราะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วลูก
ไป อ๋อตอนแรกตอนเมื่อกี้นาก็นึกว่ามันมีตัวอะไรอ๋อใบบัวมันพัด
พิมพ์เบาๆ เดี๋ยวเขาตกใจ โอ้ยจะล้มแล้วจะล้มแล้วตามไม่ทัน มาเราใกล้ถึงแล้ว นี่คือ เราจะทำให้ได้
ถ้าให้พิมพ์ร้องจากมันจะดังมากใช่ไหมพิมพ์
ใช่
นี่เรามาถึงตรงศาลา
สวยจังเลยนะตรงนั้น
โอ้ สวยมากเลย
นี่คือตอนนี้เรามาถึงที่ จุดสิ้นสุดของดอนโพแล้วนะคะ แล้วเรากำลังจะกลับ
ที่ดอนโพมันน่าจะมีพวกเขาเรียกอะไรสถานปฏิบัติธรรมอะไร
อ๋อ โอเค
อ่ะงั้นทุกคน bye bye
บ๊ายบายก่อน
bye bye bye
บาย มา ไปการกลับเลย
อ่ะตากแดดกลับกันต่ออีกครึ่งชั่วโมง
นี่บรรยากาศขากลับใช่ไหมอ่ะ วิ่งกลับ ขามาเดินมา นี่เรามาออกกำลังกายกันแล้วเนี่ย
ตอนเที่ยงด้วยนะ
เออ เราไม่ได้กลัวความร้อนเลย ไหวไหมขวัญ <laughs> เรากำลังมาส่องสัตว์
นี่นะ เห็นไหมลูก นี่ไงมันเป็นนกน้ำ